Oh,
บดนะคะ
yeah.
เป็นบดละเอียดเลย
Wait,
เนื้อจะ ครีมมี่นะคะ
we don't have to start the day yet.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Oilly Diary ค่ะ วันนี้ออยมีเมนูอาหารเช้าสุดพิเศษมาแนะนำค่ะ เป็นเมนูอาหารเช้าที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ แล้วก็สามารถควบคุมน้ำหนักของเราได้ค่ะ แล้วสิ่งที่สำคัญอื่นใดก็คือมันเป็นไขมันดีที่ร่างกายของเราต้องการนะคะ โอเคค่ะ เราไปดูกันเลยว่ามันคืออะไร ทำไมเราถึงกินแอลมอนด์หรือว่ากินถั่วนะคะ กินพืชตระกูลถั่วหรือแอลมอนด์นะคะ เพราะว่าพืชตระกูลถั่วแอลมอนด์นะคะ เป็นพืชที่มีไขมันดีค่ะ ที่มีไขมันดีที่ร่างกายต้องการนะคะ แล้วก็ประโยชน์ของแอลมอนด์นะคะ ก็ช่วยลดน้ำตาลในเส้นเลือด ช่วยชะลอการเสื่อมของสายตานะคะ ช่วยลดคอเลสเตอรอล ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ช่วยในระบบขับถ่าย และสิ่งที่สำคัญคือทุกคนมันช่วยสลายไขมันได้ด้วยนะ ซึ่งออยเห็นบล็อกเกอร์นะคะของยูทูบเบอร์สาย healthy หรือว่า Instagram นะคะ คนที่เขาเกี่ยวกับทำอาหารสุขภาพนะ เขาจะรับประทานไขมันดีจากถั่วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแอลมอนด์ถั่วชนิดอื่นๆก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่วันนี้มันสะดวกออยนั่นก็คือออยอยากจะ กิน almondbutter นะคะ กับขนมปังโฮลวีตนั่นเองก็ชาร้อนๆผสมนมแอลมอนด์หรือว่าจะเป็น กาแฟก็ได้นะคะ แล้วแต่คนนึกภาพแล้วก็คือตอนนี้มันอยากกินแล้วนะคะ คือเห็นประโยชน์ของถั่วแอลมอนด์ว่าดีต่อสุขภาพมากแค่ไหน แล้วก็ที่สำคัญเป็นอาหารเช้าที่ดีต่อสุขภาพด้วยควบคุมน้ำหนักไม่ทำให้อ้วน ตอนนี้คือหิวแล้วทุกคน โอเค เราไปเริ่มต้นทำ ขนมปังแล้วก็กรีนทีมัทฉะผสมนมแอลมอนด์กันค่ะ วันนี้ก็จะมีนมแอลมอนด์ค่ะ เพราะว่าออยไม่ดื่มนมวัวนะคะ เพราะว่าดื่มนมวัวแล้วชอบเป็นสิวนะคะ แล้ว นมที่มาจากถั่วนี่ก็เป็นโปรตีนที่มีประโยชน์มากกว่านมวัวนะคะ แล้วก็มี ขนมปังโฮลวีตค่ะ ขนมปังโฮลวีตเป็นขนมปังที่ไม่ขัดสีนะคะ แล้วก็มีชาเขียวมัทฉะ แล้วพระเอกนางเอกของเราในวันนี้ก็คือ เนยถั่วค่ะ almondbutter นะคะ เป็น almondbutter ที่ vegan ทานได้ มังสวิรัติทานได้นะคะ แล้วก็ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ไม่มีไขมัน ซึ่งแน่นอนว่าเราได้รับประโยชน์อย่างเต็มๆ แล้วก็ไม่ทำให้เราอ้วนแน่นอนค่ะ ส่วน อันนี้ก็เป็น almondbutter เหมือนกันนะคะ แต่สูตรนี้จะเป็นผสมช็อกโกแลตเนาะ ออยสั่งมาจาก IG นี้ค่ะ ถ้าใครสนใจก็สามารถไปสอบถามหรือว่าสั่งซื้อได้เลยนะคะ แต่ว่า ยังไม่รู้นะว่ารสชาติเป็นยังไง ไปเตรียมอาหารเช้ากันเลยค่ะ คือแบบข้างในก็จะแบบเป็นถั่วแอลมอนด์บดนะคะ เป็นแบบบดละเอียดเลย เนื้อจะ creamy นะคะ นี่ เป็นสีธรรมชาติของแอลมอนด์นะคะ โอเค เราจะราดลงไปที่ขนมปังแล้วนะ ส่วนนี้ก็จะเป็นรสช็อกโกแลตนะคะ เป็นรสช็อกโกแลต สั่งมา2รสคือ original แล้วก็ช็อกโกแลต เดี๋ยวเราจะมาแกะช็อกโกแลตกัน นี่คือเนื้อช็อกโกแลตก็จะเป็นเนื้อหยาบๆหน่อยนะคะ เราเลือกเนื้อหยาบนะ นี่ คือช็อกโกแลตดูแบบมันเย้ายวนมากเลยทุกคน เดี๋ยว ขอตักใส่ขนมปังก่อนนะคะ อันนี้คือแบบได้แต่กลิ่นนะ ยังไม่ได้ชิมเลย ว้าว อายเหมือนตกหลุมรักช็อกโกแลตแล้ว ว้าย คือแบบ น้ำลายไหลแล้วว่า หิวแล้ว นี่ เดี๋ยวเราจะมาลองรสชาติ original กันก่อนนะคะ กลิ่นนี้ก็หอมแบบหอมแอลมอนด์ มันมีความมัน ความหอม มันแบบมันของถั่ว ถ้าใครยังติดหวาน สามารถเติมน้ำผึ้งลงไปได้ เดี๋ยวลองเติมน้ำผึ้งดีกว่า เดี๋ยวเอาน้ำผึ้งมาเติมนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไง อันนี้คือทดลองเผื่อคนที่ติดหวานนะ เอาน้ำผึ้งมาเติมมันก็จะอร่อยอีกแบบนึง ถามว่าแบบไหนดีกว่า แบบ original หรือว่าเติมน้ำผึ้ง คือแบบ original ออกก็ได้นะ คือไม่ต้องเติมน้ำตาล มันได้ความหอมความมันและหวานนิดๆจากแอลมอนด์ธรรมชาติ คือเขาไม่ได้เติมน้ำตาลเนาะ แล้วพอเติม น้ำผึ้งไปมันก็ทำให้รสชาติหวานขึ้นมาอีกนิดนึง แล้วก็ ทำให้ได้อรรถรสในการกินเพิ่มขึ้นอีกนิดนึง แล้วก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆของน้ำผึ้งด้วยนะคะ สรุปคือ จะกิน original ก็ได้ จะเติมน้ำผึ้งก็ดูดีก็อร่อยไปอีกแบบนะคะ ถามว่าเลือกได้ไหมก็เลือกไม่ได้แต่กินได้ทั้งสองอย่างคือชอบทั้งแบบสองแบบเลย ต่อมาก็คือ ช็อกโกแลตนะคะ ผสมช็อกโกแลต ช็อกโกแลตนี่ราคาจะสูงกว่า original หน่อยนะคะ ราคาออยไม่มั่นใจเดี๋ยวออยจะขึ้นให้นะ คือ ถึงกับกัดสองรอบ ความเป็นช็อกโกแลตทุกคน มันชนะเลิศ คือมันจะหวานนิดๆ แต่ไม่ได้หวานแบบ หวานเหมือนเนยถั่วตามท้องตลาดตามห้างสรรพสินค้าทั่วไป คือมีหลายคนเคยซื้อเนยถั่วจากซูเปอร์มาร์เก็ตมากินแหละ แต่ว่า อันนี้คือมันแตกต่างกันไปเลย original ก็แตกต่างจากเนยถั่วแบบนั้น เพราะอันนั้นเขาใส่ทั้งน้ำตาล ก็อาจจะผสมเนยเข้าไปด้วย แต่นี่มันเป็นรสชาติแบบของธรรมชาติ แล้วก็ได้ความหวานจากช็อกโกแลตมา อันนี้คือแบบเด็กกินได้ แต่อันนี้คือ เด็กน่าจะ กินแล้วแบบน่าจะไม่ได้อรรถรส เพราะว่า มันไม่มีความหวาน แต่นี่มันติดหวานมานิดนึง แล้วก็เด็กกินได้นะคะ อันนี้เด็กกินได้ผู้ใหญ่ก็กินดีแบบ ออยก็ชอบ ช็อกโกแลตนะ ถามว่าสองแบบนี้อันไหนมัน อร่อยกว่ากัน คืออันนี้ <laughs> พยายามเลือกอยู่ว่าจะเอาซ้ายหรือเอาขวา อันนี้ก็ได้ original ก็ได้ แต่ช็อกโกแลตมันอร่อยกว่าค่ะ กินไม่หยุดเลย แต่แบบ คือราคามัน เราไม่รู้นะว่าขั้นตอนการทำวัตถุดิบมันอะไรยังไง แต่ คือร้านนี้เป็นร้านที่แบบมีไซส์เล็กแล้วราคาค่อนข้างที่จะถูกที่สุดในบรรดาที่ออยคัดสรรมานะคะ แล้วรสชาติเขาก็อร่อย อร่อยและแนะนำเลยนะคะ แต่ออยคิดว่า เฮ้ย มันน่าจะมีเนยถั่วแอลมอนด์ที่ราคาถูกกว่านี้ได้ไหมนะ ก็เลยแบบ คิดว่าฉันจะลองทำดีกว่า ลองทำคลิปนะคะว่าทำเนยถั่วแอลมอนด์ด้วยตัวเองครั้งแรกมันจะเป็นยังไง แล้วก่อนหน้านี้เคยซื้อเนยก่อนหน้านี้เคยซื้อเนยถั่วที่มันเป็นเนยถั่ว 97% พอแบบล้วงเข้าไปในขวดในกระปุกใช่ปะคือน้ำมันมันเยิ้มอะเราไม่เข้าใจว่าคือถั่วมันมีไขมันดีอะเข้าใจถั่วเป็นธัญพืชที่มีไขมันดีต่อร่างกายนะคะ แต่พอเข้าไปแล้วเฮ้ยตกลงฉันเอาไขมันดีหรือไขมันเลวเข้าร่างกายวะคือว่าในกระปุกนั้นนะมันเยิ้มเลยทุกคนมันเยิ้มเหมือนอารมณ์ไข่เราเจียวไข่แล้วอยากให้มันฟูๆแล้วเราใส่น้ำมันเยอะๆมันเหมือนอารมณ์นั้นจริงๆฉันกินไขมันดีเข้าร่างกายหรือว่าฉันกินไขมันเลวนะคะ แต่อันนี้ในกระปุกไม่เยิ้มแทบจะไม่มีน้ำมันในกระปุกในถั่วแอลมอนด์เลย ผิดจากก่อนหน้านี้ที่เราซื้อมากระปุกหนึ่งแล้วราคาค่อนข้างที่จะสูงมาก แต่ว่าน้ำมันเยิ้ม ถ้าใครสนใจ almondbutter นะคะ อันนี้นะ ถ้าใครสนใจนะ อันนี้ขนาด 100 กรัมนะคะ อันนี้ 135 บาท ส่วนอันนี้ออยไม่มั่นใจว่า 145 หรือ 165 นะ แต่ทุกคนสามารถเข้าไปเช็คได้ตาม IG นี้ค่ะ เดี๋ยวออยจะขึ้นให้นะคะ IG นี้ออยไม่ได้ส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับเขานะ ก็คือรีวิวให้เฉยๆนะคะ ไม่ได้รับค่าจ้าง เพราะอันนี้ออยซื้อมาลองเอง เพราะว่าเราอยากกินเนยถั่วแอลมอนด์นะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราเคยกินเนยถั่วแล้วมันมีไขมันเยอะเกินไปนะคะ เราก็เลยอยากจะกินอะไรที่มันแบบตัวเลือกอื่นๆบ้าง สรุปแล้วตัวเลือกนี้ก็ดีนะคะ ในกระปุกไม่มีไขมันในกระปุกเลยนะคะ ซึ่งมันดีต่อสุขภาพเราเนาะ โอเคค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ